สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนพฤศจิกายนนี้กันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรจะมีโชคลาภในเรื่องของอะไรกันบ้างนะครับเราจะมาเริ่มจากตัวตนวาสนาของชาวลัคนาราศีมิถุนกันก่อนนะครับคุณได้ไพ่ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยนะครับแสดงให้เห็นได้ว่าในช่วงจังหวะเวลานี้คุณมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรเกี่ยวกับคู่รักภายในครอบครัวค่อนข้างสูงเลยทีเดียวใครที่ทำงานกับคนใกล้ตัวมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากใครที่กำลังคิดที่จะก่อร่างสร้างตัวหรือแต่งงานก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับเล็งเห็นได้ว่าในช่วงจังหวะเวลานี้ที่ปรึกษาคุณจะมีคู่ครองคุณจะมีคนใกล้ชิดที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือที่ให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีจะทำให้ตัวคุณนั้นค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นและเดินหน้าไปอย่างมั่นคงเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองและหลักฐานบ้านช่องของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้คุณได้ไพ่พญาสุครีบและได้ไพ่พระราหูนะครับแสดงให้เห็นได้ว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นช่วงนี้คุณอาจจะต้องวิ่งหาเงินหัวปั่นสักนิดหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องระมัดระวังถึงความผิดพลาดเกี่ยวกับการใช้เงินมากพอสมควรนะครับเล็งเห็นได้ว่าช่วงจังหวะเวลานี้คุณอาจจะต้องมีความรอบคอบในการหาเงินหาทองคุณอาจจะต้องมีความรอบคอบในการที่จะคิดหรือตัดสินใจเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานให้มากเลยทีเดียวคุณจะต้องมีความละเอียดในเรื่องของเอกสารในเรื่องของการเงินที่จะไม่ให้เกิดความผิดพลาดเพราะไม่อย่างนั้นแล้วหากคุณละหลวมหรือไม่ตรวจสอบให้ดีมีโอกาสที่จะโดนโกงมีโอกาสที่จะผิดพลาดในเรื่องของเอกสารสัญญาได้ที่อาจจะทำให้คุณนั้นเสียเงินเสียทองได้ในเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดคุณยังมีความขยันคุณยังมีความอดทนที่จะหาช่องทางทำมาหากินจะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนเนื่องมาจากว่าความตั้งใจและความขยันขันแข็งที่ทำงานของคุณนั้นจะทำให้คุณนั้นหาช่องทางในเรื่องของการเงินหรือมีสิ่งตอบแทนที่จะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตการเงินของช่วงนี้ไปได้อย่างไม่มีปัญหาสำหรับในเรื่องของญาติมิตรพี่น้องและบุตรหลานบริวารของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นคุณได้ไพ่พระนางเบญจกัลยาณีและได้ไพ่พญาครุฑกับนางกากีบ่งบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขกับคนในครอบครัวญาติพี่น้องพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเป็นการที่สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยกันได้ช่วยเหลือกันได้และจะมีความสุขไม่เกิดความขัดแย้งต่อกันซึ่งหากคุณขอความช่วยเหลืออะไรก็จะได้รับความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดและพี่น้องนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของบุตรหลานบริวารนั้นบางคนของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณยังจะต้องรับภาระเกี่ยวกับในเรื่องของบุตรหลานบริวารอยู่ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่คุณหนักใจหรือคุณอาจจะต้องรับผิดชอบอยู่แต่ก็ขอให้คุณนั้นมีความอดทนอดกลั้นมีความตั้งใจ เชื่อได้ว่าการที่คุณนั้นมีความรับผิดชอบก็คือการที่คุณนั้นมีความตั้งใจดีมีความปรารถนาดีเป็นคนคิดดีทำดีที่จะพร้อมโอบอุ้มและช่วยเหลือคนจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จและผ่านพ้นทุกอย่างไปด้วยดีอย่างแน่นอนนะครับปัญหาอุปสรรคของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ก็คือเทพพระอาทิตย์แสดงให้เห็นได้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีโครงการใหม่ๆคุณอาจจะมีความคิดใหม่ๆที่ตั้งใจทำหรือพยายามที่จะทำให้เกิดเวลานั้นเพียงแค่ว่าคุณอาจจะใจร้อนมากเกินไปอาจจะไม่มีความอดทนมากเพียงพอเพราะอยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วก็จะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะพลาดโอกาสดีๆด้วยความใจร้อนของคุณด้วยความที่คุณนั้นอาจจะไม่ทำในสิ่งที่คุณได้คิดหรือลงมือทำอย่างรอบคอบก็จะทำให้คุณนั้นไม่เป็นไปอย่างที่คิดหรือมีอุปสรรคปัญหาที่ไม่เป็นไปตามนั้นได้อยู่เหมือนกันนะครับในเรื่องของคู่ครองคนรักนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนคุณได้ไพ่พระวิษณุกรรมนะครับสำหรับคนโสดนั้นมีโอกาสที่จะได้พบเจอเจอกับคนใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้คบกับคนที่มีคนแนะนำคนที่คุยกันมาสักพักแล้วแต่ตัดสินใจที่จะเริ่มคบหากันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีโอกาสที่จะตั้งรากฐานร่วมกันอย่างเป็นปึกแผ่นมีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์แบบไปอีก step หนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานหรือการมีบุตรที่จะส่งเสริมทำให้คุณได้เห็นได้ว่าคุณมีการพัฒนาเริ่มต้นใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของชีวิตครอบครัวของคุณอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในช่วงจังหวะเวลานี้ของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นคุณได้ไพ่พระลักษมีแสดงให้เห็นว่าช่วงนี้คุณอาจจะผ่อนคลายหรืออาจจะเที่ยวเตะหรืออาจจะกินอิ่มหมีพีมันมากเกินไปอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของไขมันในเรื่องของการที่คุณไม่ค่อยออกกำลังกายขาดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไปโดยเฉพาะในเรื่องของเบาหวานความดันซึ่งจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะอึดอัดหรือการตรวจสุขภาพนั้นมีความเปลี่ยนแปลงกับตัวคุณชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นควบคุมดูแลร่างกายออกกำลังกายให้ดีเพราะไม่อย่างนั้นการที่คุณอาจจะมีโอกาสเป็นไขมันเป็นเบาหวานเป็นความดันจะแก้ไขได้ยากในภายหลังนะครับต่อไปเป็นในเรื่องของความสุขความสมหวังของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับคุณได้ไพ่ขงเบ้งนะครับช่วงนี้คุณมีความสุขกับความหวังกับสิ่งที่คุณคิดกับสิ่งที่คุณได้วางแผนกับสิ่งที่คุณปรารถนาคุณเป็นคนที่คิดอะไรรอบคอบคุณเป็นคนที่คิดอะไรด้วยสติปัญญาซึ่งหากคุณได้ทำในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณทำอย่างรอบคอบแล้วเชื่อได้ว่าความสุขความสมหวังของคุณนั้นจะไม่ไกลเกินเอื้อมเลยทีเดียวนะครับสำหรับในเรื่องของลาภยศชื่อเสียงและการงานและอาชีพนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนคุณได้ไพ่พระแม่โพธิ์ศพและได้ไพ่เทพธิดาพระจันทร์บ่งบอกได้ว่าในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่ได้รับการยอมรับการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของอาชีพการงานในช่วงจังหวะเวลานี้เป็นอย่างดีคุณจะได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่คุณได้วางเป้าหมายเอาไว้อย่างสมปรารถนาซึ่งจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวขอให้คุณนั้นมีความตั้งอกตั้งใจไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากเชื่อได้ว่าชื่อเสียงและลาภยศเงินทองของคุณนั้นจะมีโอกาสที่จะได้แตะและสัมผัสอย่างแน่นอนดังนั้นภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงจังหวะเวลานี้ก็คือพระเทวฤาษีบ่งบอกได้ว่าในช่วงจังหวะเวลานี้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นจะต้องทำอะไรด้วยสติปัญญาจะต้องทำอะไรด้วยความคิดอย่างรอบคอบอย่าใช้อารมณ์หุนหันพลันแล่นมีความตั้งอกตั้งใจ ที่จะทำในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและคู่ครองของคุณนั้นก็จะดำเนินไปอย่างถูกต้องถูกตำลองคองธรรมอีกทั้งคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางคุณมีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือคนอื่นและรวมถึงคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างแน่นอนในช่วงจังหวะเวลานี้อีกทั้งยังมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนถิ่นที่อยู่มากสักนิดนึงสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้การเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของชาวลัคนาราศีมิถุนจงพยายามที่จะใช้ความรอบคอบหาที่ปรึกษาและใช้สติปัญญาจะทำให้คุณประสบความสำเร็จและได้รับความมั่นคงความสุขนั่นเองครับและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ